สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ Nürnberg ครับ วันนี้ผมจะพาเข้าไปดูใน วิหาร วิหารที่ได้ขึ้นชื่อว่า มีความสามารถในการ ปราบ ภูตผีปีศาจปราบวิญญาณชั่วร้าย ชื่อ วิหารแห่งนี้คือ เซนต์โลเรนซ์ครับ มีไว้สำหรับ ปราบสิ่งชั่วร้ายปราบวิญญาณชั่วร้ายทั้งหลายครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูความลึกลับความน่ากลัวความขลังข้างในกันครับ เซนต์โลเรนซ์ วิหาร ขึ้นชื่อเรื่องปราบภูตผีวิญญาณร้าย ในเมือง Nürnberg นะครับ บรรยากาศที่อึมครึมฝนตก แต่ก็ยังมี นักท่องเที่ยวหรือประชาชนเนี่ยออกมาเดิน เที่ยวกันอยู่นะครับ แต่อากาศหนาวและเย็นมากครับฝนตกลงมาปล่อยๆด้วย แต่ว่าค่อนข้างเงียบครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทางเข้า ประตูวิหารเซนต์โลเรนซ์เป็น วิหารที่ ขึ้นชื่อเรื่องปราบภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆอะ คนที่มีปัญหาเรื่องผีเข้าหรือผีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมารักษากันที่นี่ฮะ ให้บาทหลวงที่รักษา เดี๋ยวเราเข้าไปดู ความน่ากลัวความขลังข้างในกันดีกว่าข้างนอกตอนนี้หนาวมากครับอยู่ข้างในว่าจะหนาวหรือยังไงกันนะ เข้ามาข้างในกันแล้ว เงียบมากครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างในโบสถ์ ดูแล้วมีความขลังมาก มีกลิ่นอายของความน่ากลัว ข้างในเงียบมากครับคุณผู้ชม ต้อง กระซิบเบาๆ นี่ผมเห็น ตู้นี้เหมือนจะเป็นตู้ที่ ไว้บอกเรื่องราวต่างๆเห็นมีกระดูกอะไรด้วยฮะ เข้าไปดูกัน ก็จะเป็นเรื่องราวที่ผ่านมา มีประวัติศาสตร์ให้ดูครับแต่เป็นภาษาเยอรมันครับ อันนี้ก็จะเป็น ซากปรักหักพัง ที่เกิดจากความเสียหายของ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ ก็มีเรื่องเล่าเป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็ได้ถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ครับ มีซากความปรักหักพัง จากภัยสงคราม ดูความขลังของที่นี่ครับ นี่ถ้าให้อยู่คนเดียวถ้าให้อยู่คนเดียวข้างในนี่ไม่ไม่กล้าอยู่เลย บรรยากาศข้างในนี่ดูเงียบ เงียบจริงๆอ่ะ นี่ผมไม่กล้าพูดเสียงดัง กลัวเสียงสะท้อน บรรยากาศเหมือนในหนังสยองขวัญยังไงอย่างนั้นเลยครับ ผมเจอ ผมเจออะไรแล้ว อ้าวไม่ใช่วิญญาณ
No.
บรรยากาศข้างในดูขลังมากครับเหมือนในหนังสยองขวัญ เทียน จุดไว้ครับ แล้วก็มีหนังสือ จะเป็นคัมภีร์อะไรสักอย่าง ตอนนี้เราอยู่ Nürnberg ฮะ หิวละเลยเข้ามาร้านไส้กรอก ร้าน อร่อยครับเขาว่าอร่อยจะลองดู ทีเราก็ต้อง ลองกินไส้กรอก อันนี้ บัสเวิร์ดฮะ ราคาต่อหนึ่งชิ้น สามเหรียญเก้าสิบนี่ดูหน้าตา น่ากิน แล้วก็ อันนี้เรียกว่า
Currywurst
Currywurst ก็จะใส่เครื่องเทศเครื่องแกงแล้วก็มีพริกเผ็ดๆนิดหน่อยครับจะลองกินดูว่าจะเป็นยังไง โอเค ลองกินเลยครับ ให้น้องแก้ว ชิมให้ดูก่อนนะ แก้ว อ่ะลองชิมดูน้องแก้ว
อร่อย
อร่อยใช่ไหม ขนมปังกรอบนุ่มไหมฮะไส้กรอก
ไส้กรอกกรอบดีค่ะ
อืม อร่อยครับคุณผู้ชม ยิ่งราดด้วยมัสตาร์ดเนี่ยโอ้โห เข้ากันมากอ่ะ เดี๋ยวต่อไปจะให้น้องแก้วมาชิมนี้ดูฮะ อันนี้
Currywurst
ที่รู้ว่าสั่ง ดีไหมครับ
มันจะได้กลิ่นเครื่องเทศนะคะ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศ มันหอมหอม แล้วซอสมะเขือเทศมันไม่เปรี้ยว มันหวานหวาน มันอร่อยอ่ะ
ความงดงามของเมืองนี้ครับคุณผู้ชม ดู สถาปัตย์คลาสสิกมากครับ มีกันเมื่อยขากันเลยทีเดียวครับ เป็นเมืองที่สวยนะครับ Nürnberg เนี่ย แต่ ต้องมีความแข็งแกร่งของร่างกายครับเวลาเดินขึ้น ชันมากครับ มีนักซิ่งนะครับมีแว้นด้วย อากาศก็หนาวฝนก็ตกมีลมพัดโชยเบาๆด้วยครับ ความเย็นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับคุณผู้ชม ตามมาครับคุณผู้ชม จะพาไปดูครับ เป็นหอคอยครับ สูงมากครับ ยิ่งข้างบนนี่เป็นดินเนินแล้วก็มีหอคอยสูงขึ้นไปอีก ยิ่งเพิ่มความสูงความชันเข้าไปอีกครับ ไปกันครับ เป็นป้อมปราการที่ใหญ่มากครับเป็นป้อมปราการที่ สูงมากครับ เราก็เดินมาถึงป้อมปราการเบอร์เกสนะครับ จุดสูงสุดของที่นี่ฮะ ลมแรงมากครับหนาวด้วยฮะแล้วผมจะพาดูบรรยากาศทั่วเมือง Nürnberg ครับข้างบนนี่สามารถมองเห็นได้หมดเลยครับ ครับ เนี่ย เรามองเห็นได้ทั่วเมือง Nürnberg เลยครับ ข้างบนนี้ลมแรงมากก็หนาว ทั่วเมือง Nürnberg เลยครับ เนี่ย เรากลับออกมาจากปราสาทแล้วครับคุณผู้ชม ทางลงก็จะชันมากฮะ ฝนก็ลงเม็ดปรอยๆลมพัดเบาๆครับยิ่งเพิ่มความหนาวเข้าไปอีกครับ ก็สถานที่แห่งนี้ ก็จะเป็นสถานอนุสรณ์ เรื่องความรักนะครับ เป็นความรักของชายชาวบ้านธรรมดาแล้วก็หญิงสาวผู้สูงศักดิ์ในสมัยโน้นนะฮะ แล้วก็ถูกกีดกันเรื่องความรัก แล้วก็ต่อมาฝ่ายชายก็สร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ให้กับฝ่ายหญิงนะฮะ ว่ากันว่า วงแหวนแห่งนี้ถ้าเกิดใครมาหมุนสามรอบ แล้วอธิษฐานก็จะได้กับสมความปรารถนา ที่อธิษฐานนะฮะเอาผมจะลองอธิษฐานดูนะครับ เสร็จแล้วครับ ผมอธิษฐานว่าขอให้ผมถูกรางวัลแจ็คพอตออยโลซึ่งมีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทมากครับ สถานที่แห่งนี้ก็เป็น ลานกิจกรรม หรือว่า เรียกว่าตลาดคริสต์มาสนะซึ่งปกติแล้วช่วงคริสต์มาสนี้จะมี ขายของหรือจัดกิจกรรมงานประจำปีครับ มีของขายเยอะแยะเลย ช่วงนี้ เป็นช่วงของไวรัสโคโรนาครับ แล้วก็อากาศที่ไม่เป็นใจครับมีฝนตกลงมาแล้วก็อากาศหนาวมากครับเย็นมากก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวนี้ดูบางตาดูน้อยลงไปเลยครับแต่ก็ยังพอมีอยู่ประปรายครับ ก็มีพอจะประปรายร้านค้าก็ยังพอมีอยู่ฮะ บรรยากาศโดยรอบๆก็จะไม่ค่อยคึกคัก อ่าเหมือนช่วงยุคก่อนที่มีที่ยังไม่มีไวรัสนะ ก็ จบทริปตลอดหนึ่งวันเที่ยวตลอดวันนี้นะครับ ออกจากบ้านตั้งแต่เก้าโมงกว่าตอนนี้นั่งรถไฟอยู่ เวลา สี่โมงกว่า จบทริป หนึ่งวันเที่ยว Nürnberg ขอบคุณมากครับสำหรับติดตาม ได้รับชมจนจบคลิป เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ